มันมาให้เราพูดถึงมันเนี่ย
ต้มไว้
เออ
ยันหน้าบ้านไม่ยาเห็ดมัน ไอ้สิเอาก่อนเนาะ สบายดีพี่น้องสบายดี FC ทุกคนเนาะวันนี้ก็พบกับสักเพลง หลังจากที่เราเห็นกันไลฟ์เมื่อเนาะวันนี้สักเพลงก็สิมา เขาเอิ้นอย่างนั้นเนี่ยผักมันเนาะพี่น้องหรือว่าหั่นมันอะไรเนาะมันสับปะรัง อยู่หน้าป้าเนาะพี่น้องเฮามาเวียกกันเลยมาแหวนเห็นเนาะ นี่ ที่พันเนาะครั้งแรกเด้อนี่ฮะ
มันสำปะหลัง
สับปะรัง เออ ผมมันเผ็ดตึกๆที่เลย แล้วก็หมวนอะไร
เฮียกอบกอบ
หมวนอะไร
ม่วนได้สวยกับพ่อผักปุ๊บ
เออนี่ก็อยู่ซื่อ
กูจะผักกูจะนี่ตากเอาไว้เก็บมาเลยจะได้มือนี่ยุบยุบ
มันแห้งจังเสือแหละป้า
เมื่อป้าเด้อบัดนี้ เออเออ แห้งไว้เถื่อแล้วนี่
เออ
ยังไม่ได้ไปขายนะ
ยังบ่ขายขาย
ได้ห้าทอดเลย
เอาค่าบัตรเดียวมันจังได้โลดได้เป็น
ขายได้ไหม
เออ
ก้อนโลด
เอาไปเป็นโตนพ่อมันเอาเบลมันแก้ไปให้
ใหญ่เลย
มันพ่อกระเทินกับขายนะ
เออตายแล้วนะ
เออผ่าบัตรเดียวโลด
อืม
ที่ได้จะ
หั่นน้อยๆจะสิได้แห้งไวเนาะ
ตื่นแล้วคนเนาะ
ไปแบบเขากินทุกอย่างไว้ครับครับ
จ้ะ มีธุระสั่งเด้ชาวพินมันอย่างไร
ฮะ
มึงไม่ได้ขายบ่พินมือเช้านี่ฮะ
ขายยังไง เฮ็ดนะ เฮ็ดหลักออกบ่เหมือนเนาะ
มันสับปะรัง นี่นี่นี่ หัวที่สามเด้อนี่เด้อ
งามอยู่เนาะ
อืม กะสมมันแล้วมันงามกว่านี้เทื่อใหญ่เนาะปะ
โอ้ยวันกูหาชุบเบิ่งดู
มันอันนี้มันเบ้เบิ่งก็ไปถ่ายเนาะแต่น่ะ
หัวใหญ่แต่บ่ดก
เออของเจ้าหัวใหญ่
บ่กล้าไป
เอออันนี้หันหัวน้อยแต่ดก
เออ
เขาเบ้คน
เห็นนะอันกลางมันน่ะสังลางของกูฮะ <coughs> แปดหัวหักหัวเฮาแกง
เออ
ออกเบลฮอดสาว
เออ
อันนี้คน
สาวแต่มันน้อย
ก็อันนั้น
หักโต ตัวน้อยได้แจกกว่าตัวใหญ่
เต้าง้อยเลยอันเนี้ย
ของกูหัน โอ้ย
ไอ้นะ
โอ้
มันใหญ่ได้อยู่
ผักผักผัก
พูดไปถ่ายเอาทางมันใหญ่ยัง
ถ้าก็จะผักโอ้ยเบิ่ง
จะหน่อยให้สิพาไปเบิ่งสวนเนาะพี่น้อง
เออจะนำพาไปเบิ่งชวนเขาขวัดไปเบิ่งก็กองน้องนึก
เขาขอผัก เออ บางคนประเทศเพิ่นสิเอาหยังก็เครื่องจักรไอ้เนาะปะ
เออมันซื้อเครื่องปั้น
เครื่องจักร เออเครื่องปั่น
มาแม่ว่าสิไปซื้อฟังเบิ่งก่อนว่ะ
เออ
น้อยว่ะ
อยู่บ้านเราก็ปลูกบ่อยเบลนะ
ซื้อ
บ่เลวก็มาผูกนี่มักกดมันมาแล้วนี่ที่ว่าสิขายเป็นหัวนี่
มันยาก มันอยากไปมัน
มันเอาโหลดมาว่าสิขายเป็นหัว
สิลงทั้งเพนั่นแหละ
โลดใดขายเป็นหัว
โอ้ยขายเป็นหัวโลละพัน
ถ้าไม่ว่าเป็นโลละพันใช้ผักกับ 3,000แต่ว่ารุดผัก
ขายนี่ 3,000
ได้ประมาณ10 20สอบประมาณโต้นหนึ่งก็จะขายเป็นหัว
เออ
พอตั้งแห้งไอ้สะบัดเอาไปขายได้จากมื้อ
3,000โลนึง
เออโลละ 3,000
โล 3,000
จากมื้อเอาไปขายเท่านึง
ยังบ่ทันได้ขายจังนี้นะที่ว่านี่
สามแดดแห้งนะ
ยังได้มันละลายจากเช้าสอบจะมาขายบาทเดียว
เออ
สามแดดละแห้งสามแดดละแห้ง
เอาไปขายลองเบิ่ง แต่พอได้จักปั่น ที่หน้านี่ผูกหลายๆ
ได้แต่แบบสีแบบผักนี่
เออมันดกได้อันนี้แต่ว่าหัวน้อยพัดมันมากของมันฮะ
เออ
เบิ่งมันก้น
เป็นสาวอันสาวหยังก็ สาวอันสาวพันมันสาวหั่นมันมืออัน1 วัน ผ่านักโทษอันนี้ฮะ
เอาผ่า
เออมันอยากนักกันมันเจ็บตัว ก็หัวเดียวแล้วแม่ของ
กินได้แต่ว่า
อีแกงเฮ็ดเลย สิ้น
เออ
หมู
ให้คุณหมูมา
ได้ ได้สิปิ้ง
อัน
กินบ่
หมูจะขาหน้ากาย
เข้าสู่ตลาดแล้ว
ว้า
กินได้บ่
กะลำบ่
นี่เรียกว่า
ปูลุงกะลำบ่
หาห่วงน้ำ
กินผู้สาวดำมากเลย
อาที่นาหน้าบ่ลูกไปบนในนาผู้ อยู่ตายที่นี่พูดว่าเขา
เห็นตำตาทำใจ
ไป ด่างบักดำ
ไปยังไงเลย
ฮะ
ลูกแม่อิวเด้อ
หายไปนี่
ไป
นี่เท่านี่ที่ได้ลูกเด้ออีขาวเจ้าเนี่ย
ไอ้ก็ยากกว่ามือนักบ่ได้กินได้อยู่ว่าเอาไปได้โลก
ได้จากหัวเลยพี่น้องเลย เอากะสิมาอยู่บ่ดนดอกเนาะเพราะเดียวกับเมืองเลยเพราะว่า
อ๋อไปค่ะ
มาเวียกสื่อนะหน้านี่ก็หน้าน้องนีน่าอะไรพี่น้องเอ้ย หรือว่าหน้าป้าเนาะ
เออมือน่ะเพิ่นก็มาถ่ายเลย
หน้าน้องนีน่าสาวลาวอะไรพี่น้องเอ้ย
น่ะน่ะ ไหลมาไหลมา
เดี๋ยวคุณหังเล่นกัน
อืม
เออ เออเออ มันมาให้เราพูดถึงมันเนี่ย
ซ่อมไว้
เออ
ยันหน้าบ้านไม่ยาเห็นมัน ไอ้สิเอาก่อนเนาะ ก็เด้อพี่น้องเอ้ย
แต่ว่าเสียไว้ในที่หัว
เออเออก็จะเอาให้ดอก
พวกนี้บ่อยากงามปานใดเนาะ
นี่ดำมัน เออเออ เออ แล้วเขาจะจ้งไว้
ผักซีนหมูอยู่ตลาด
ไว้เราเป็นดีโอ้โห
พอดีงามหัวตรงนี้เลย
อืมบ่ได้ผัก
นี่นี่ โลละ3,000 กีบเนาะอยู่ลาวหรือว่า
เออโลละ3,000 กีบ
ฮอดบ่ 10,000เลยเอ้ยฮอดบ่10 บาท
10 บาทฮอดอยู่ติหรือว่า10 ปลายบาทบ่
ประมาณนั้นแหละเนาะ 10 บาทหรือ15นี่แหละเอ้าไหล10 บาทเท่าแหละ3,000 กีบ
เออ
โลละ3,000ค่ะ
อืม
คันบ่ขายเป็นหัวโลละพัน
ขายเป็นหัวโลละพันมันก็ตัวได้ดีกว่ากัน
ผักเลย
เป็นหัวมันก็หนักอยู่ใด
นั่นแหละอย่างว่าครบทบเครื่องแล้ววะ
หนักกันโลละพัน
ตัวใดเด้เนาะ
ไม่ได้แล้ว
ตัวใดก็บ่ดีดอก
เขาก็ตัดอันไหนได้ก็ตัด ตัดชีวิตอีได้ จะไปติดตามเป็นหลดหลดได้
เออ โอ้ยเฮ็ดอันนี้แหละดีกว่าผักเอา
ถ้าเอาไปเป็นหลดเขาก็ติดเป็นหลดเพิ่นฮะ หลดละล้านนับไปสามหลดสามละ
เออ
หลดอันนี้ได้หลดก่อมันเด้ พอๆกันนั่นแหละโอ้ย ผักกาเพื่อสิ
อันนี้เขาก็เสียเวลาในการตาก
เพื่อสิตาก
ผักควรจะตากอิหยังเนาะหลายอย่างควร
แดดอีก
เบิ่งกูรู้ว่ากูคนบัดนี้เจเล็บกูนี่ปวดนอนกับคืนพะเยา
จะได้โล 3,000
กวาดไปตากโอ้ย
ตากจนแห้งจักแดดปะ
คนก็ว่า ชามแดดละแห้ง
เออก็สามแดดคุณนอกกู้เข้ากู้ออก
มันเป็น
หรือว่าตาก
บ่ได้กู้ออกบ่ได้กู้นะตาก
เออพาไปเลย
หมอกเลย มีแต่ เขาเคลื่อนออกแต่แยงฮะแล้วมันเสมืองเคลื่อนออกแต่แยงตัวมันเปียกแห้งใส่แยง
อืม
เคลื่อนออกมาใส่กระตั้งตัวได้มันเสมืองนะช่องแดดเคลื่อนออกมา อันเขาผักใหม่เขาเข้าไป ฝึกใส่อันแยง มันเสมืองช่องแดดกู้ออกมาใส่กระตั้ง เพียนอยู่ฮะแล้วในกู้ไปกู้มาน้องนุช ยัง บ่ได้กู้
ตัวสุดท้ายเนาะพี่น้องเดี๋ยวเราพาไปเบิ่งอีกทางนั้นก็มีเนาะ พาไปเบิ่งสวนเพิ่นก่อน
เขาไปสวดแล้วก็มันกองกระดูกเป็นงับ ใส่กัน ใส่ทำตกใส่แล้วก็งับและแบกขวด แบกขวดได้บ่ได้พุดได้
อืม
พุดมันก็
โอ้ยไปขุดผู้ดียากข้อยสิว่าถึกหัว
โอ้
ซับมันแล้ว
เอานั่นแบก
ก้นง่ายอยู่บ่คะ
คนเข้ามาอยู่ คนขวดขวด เล่มันเอาอัน เอาไปช้างแล้วมาใส่เอาสลามเลย กบใส่ <laughs> ก็จะห้าม ขวด กบจะห้ามขวด แล้วก็ผู้ชายเขาแหงกูเถอะกู บ่ปวดบ่ดากใช่แล้วลิ้นก็บอกติงจับลำมันยังจะเป็นอยู่ ให้เขามาก้นความมือความมือก้น
เอา
ถ้า
ตอนนี้นะพี่น้องเจ้าของเพิ่นก็
เขาก็เสือเบิดเขาบ่ได้เห็นกับตา
กำลัง อันหั่นมันอยู่เนาะ
แบบ
หน้าเพิ่นก็ติดกับทางเข้าบ้านนากอยเนาะพี่น้องโอ้ตัว อากาศดีเนาะหนาวๆ หน่อยหนึงเนาะแต่ว่ามีแดดก็อุ่นๆแหละพี่น้อง อันนี้เส้นทางเมื่อบ้านห้วยยางเฮาเนาะ
เหี่ยว
ตรงขึ้นไปมันก็สิมีทางเลี้ยวเนาะพี่น้องเลี้ยวซ้ายเนาะ นี่เข้าไปนี่ก็เป็นบ้านนากอยจ้า ดึกดึกดึกใกล้สิแล้วแล้ว เลี้ยวตัวนี้ดอก
ไปก้นเงาตัวมันใหญ่นะมันก้นง่ายเนาะตัวมัน
อืม
เพิ่นอยู่ให้เฮาไปกดมัน
ยังก็เฮ็ดชูถ่ายเอา
เอาก้นไปห้อนหันให้ได้วิวลายแล้วหู
ก็เลย
ทุเจ้าและคนก็จะถ่ายเอา เออข่อยว่าข่อยแบกมาได้
รับมันช่วยกันไปแล้วไป
ก้นฮอดโอ้ยได้วิวลายโลด
กลนขึ้นมาแล้วเนาะ กลับมาพันแบบนี้เนาะพี่น้องพันแบบนี้แล้วก็
FC ก็ลาย
<laughs> กาไปตากแดดเนาะพี่น้องประมาณ3แดดหรือ4แดดเนาะมันก็แห้งเราก็ใส่กระสอบไว้เนาะพี่น้อง
ป้าไว้คือเก่าอยู่บ่
เออเจ้างานอันนี้
นี่ดิ
ป้าไว้ในเงามันตรงนี้ค่ะ
เพิ่นพันนี่
ใช่แหละเด็ก ปิ๊ก เอามันไปตากนี่
<laughs> เด็กเกิน
เออจะเป็นขี้คร้าน
ก็โอเคเนาะพี่น้องวันนี้สาวเพลงกับสาวไก่ก็สิพากันเมื่อแล้วพี่น้องว่าอะไรกันได้เนาะนี่ตากล้องของเราจ้า
สบายดี
โทรศัพท์บ่มีเนาะพี่น้องเพิ่นเลยหยุดเฮ็ดคลิปเนาะ
เอาโทรศัพท์บ่มีใช่บ่หรือบ่ได้ถือ
บ่มีโทรศัพท์มันอันนั้นเลย
พี่เจม
เฮาก็สิขอจบคลิปเพียงส่ำนี้เด
ซื้อ้ก็ของข่อยนี่
อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวเพลงเนาะพี่น้องที่
โทรศัพท์นี่ขาย
แสดง
สำคัญก็
เท่าใดดอก
อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องเข่งล้าสาวลาวเด้อพี่น้อง
ก็ค่อยมีเงินเอาไปซื้อแล้วป่ะเดี๋ยวมันมายุดมันบ่แน่
สบายดี